น
นี่แหละนี่แหละนี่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 
เอานี่เลยบ่นี่
ครับตัวนี้เลย
ครับ
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยเนาะ
นี่
ง่ายๆเลยเนาะ
แล้วก็บ่ต้องปวดหัวน้ำทางนี้น้ำ
อืม
ครับนี่เด้อคนนี้ของอาจารย์หมวดนะครับผมท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับและเลขที่บัญชีนะครับผมท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผมนะครับเราจะขึ้นตัวเลขไม่ให้นานนะครับผมสไลด์ชิ้นใดที่แคปหน้าจอได้นะครับผมก็แคปเลยนะครับผมแล้วก็เลขที่บัญชีนะครับผมที่อยู่ข้างล่างนะครับผมเป็นธนาคารธกสนะครับเลขที่บัญชี
อืม
นั่นแหละเอาแต่ที่ผมเ
อืม
02017369270 นะครับ
ขียนไว้ให้นั่นแหละ
ชื่อทองร่อนนะครับ
ตามตารางเลยเนาะ
ครับตามตารางเลยนี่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 สองตัวนี่กลับผมกลับให้พร้อมเห็นบ่นี่นี่
ผมทองร่อนดีเวียงนะครับผมนะสไลด์ชิ้นใดที่แคปหน้าจอได้แคปนะครับผม
ล่างบนเด้อสองขาเลย
ล่างบนนะครับกลับเอานะครับ ขอเลขบัญชีนะครับ ครับ 7
วันนี้ได้ตามผมไปคือเก่าอีกแล้วนะ
<laughs> แต่ตามแทนบ่
ใส่นอกบาทตามใจบ่เนาะ
หัวหน้ามันหูอยู่ดอก โต้ถามอยู่
เดี๋ยวตามไปจนหอดอุบลขอนแก่นหมดละคันโทษทีได้นี่
ให้แล้วมันเข้ามานะ
ขอแต่เขาเนาะมันประชัดเดี๋ยวผมเขา
ครับ มันเข้า
ครับผมนี่เด้อครับผมสูตร3ตัวตรงของอาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับก็เพิ่นให้มา774
แนวทางแนวทาง
227 765 938 286นะครับ ครับผมนี่ก็อันนี้ก็เป็นหมายเลขบัญชี ของอาจารย์ม้วนนะครับเนาะ เป็นเลขบัญชีของธนาคารธกสนะครับผมคนไหนที่มีโชค กับอาจารย์ม้วนก็ ร่วม
มั่นใจที่สุดก็คือนี่แหละ
ทำบุญกับเราได้นะครับเนาะ
38ครับ86นี่แหละ
นะครับด้วยบัญชีธนาคารครับหมายเลขบัญชีธนาคารนะครับเด้อ
มัน ที่ต้องเข้ามาช่วงครับ
FC แฟนช่องคนไหนที่ถามเลขบัญชีธนาคารของอาจารย์ม้วนนะครับเนาะ
6อย่าลืมเก้ากับ6ตัวเดียวกันเด้อ
นะครับ
นี่ไอ้938นี่อาจจะเป็น638ก็ได้เด้อ นี่เพราะว่ามันตรงกันนี่บ่นี่638 นี่บ่นี่ก็ไม่แน่
02017369240 นะครับ นะครับ หมายเลขบัญชีธนาคารธกสนะครับของอาจารย์ม้วนนะครับเนาะ
เพราะมันเก่า กับ6 มันตัวเดียวกันเลย
คนไหนมีโชคกับเพิ่นนะครับผม ก็
นี่ครับแต่ว่าผมจับนี่
นะครับมีน้ำจิตน้ำใจนะครับให้กับอาจารย์ม้วนนะครับ หมายเลขบัญชีธนาคารครับ
มัก938 9 9อาจจะเป็น6ได้เด้อกับหัวเด้อเพราะว่ามันตรงกันอยู่นี่พอดีบ่638
02017369240นะครับบัญชีธนาคารธกสนะครับอาจารย์ม้วนนะครับ
มัก938
ครับ
ซื้อนะครับนั่นนะครับ
9 กับ6นะ
ทองร่อนเนาะ
ทองร่อนดีเวียงครับผม
ครับทองร่อนดีเวียงเด้อครับผมซื้อบัญชีธนาคารของอาจารย์ม้วนนะครับ
อ๋อ
ธกสครับทองร่อน
แต่ว่านี่แหละชั่วๆเลย
ดีเมืองนะครับ
นี่ เอาง่ายเอาง่าย3ตัวไปกันไปกัน แต่ว่านี่ชั่ว100%
ชัวร์ 100% คือ2ตัว
ครับแต่ว่า3ตัวอีก
3ตัวนี่เหตุ
กันไปเลยกัน
กันเป็นเลขกันเนาะถ้าเข่าก็คือเข่าตรงๆ
ครับกัน ตรงๆ อย่าหนัก
ก็จะหนักขึ้นมาครับ3ตัวบ่
ไม่แต่มันก็ได้หลายเลยแหละ3ตัวเลยแน่นอนอ่ะ
ก็คือบ่ให้หนัก3ตัวให้หนัก2ตัว
ครับ 2ตัวนี่ ฟันธงเลยจัดเลย
ฟันธงจัด
ก็คือเห็นงวดที่ผ่านมานั่นแหละ ครับ เบอร์2เด้ง2เด้ง
สองเด้ง ขอให้เขาสองเด้งกันเนาะ
มันเข่า2เด้งตลอด
นะครับ
มีงวดเมื่อกี้เดี๋ยวมันไม่ได้เข่า เพราะเหล็กมันเหลือน้อย
แต่ก็403นี่ก็เข้าอยู่เลยมี FC เพิ่นว่าเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นได้303
นั่นเห็นบ่นี่
เขา
นี่
งวดวันหนึงนี่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับเพราะว่าพี่อาจารย์ให้บ่ให้
403ผมหันว่าให้403เด้อ
แล้วก็ FC หลายท่านนะครับผมที่คอมเมนต์เข้ามาก็บอกว่า
คิดแต้มเดียวเนาะ
ลงแต้มก็ได้มีโชคกันไปในบางท่านที่มีโชคกันไปนะครับเราก็ดีใจด้วย
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ครับมีโชคกันไปนะครับสำหรับงวดวันที่ 30 ธันวาจะได้เป็นตัวไหนตัวออกตัว
ถ้า3ตัวนี่ให้เพิ่มแต้มลดแต้มเนาะ ถ้า3ตัวให้เพิ่มแต้มลดแต้มเด้อครับพี่น้อง
ไอ้ข้างหน้าเลยข้างหลังน่ะตรงๆยืนตัวแล้ว
ข้างหลังนี่บ่ต้องไปยุ่งเลย
เนี่ย
ให้เพิ่มได้ข้างหน้าข้างหลัง
แล้วก็
ให้เพิ่มได้ข้างหน้า
นั่นแหละ
เอาไปเสี่ยงฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ครับ
ว่าได้เป็นแนวทางใน
แต่เป็น
ซื้อฉลากแบ่งรัฐบาล
74ก็จะเป็น874สินะครับเด้อพี่น้อง
ว่าให้งมง่ายอย่าง
ถ้า227ก็เป็น327สิก็ได้นะครับ
งมง่ายเด้อครับเด้อ
ครับ765ก็จะเป็น865
นี่เนาะ
ครับแม่
นะครับ
ผมก็ไปดูคือกัน
938ก็จะเป็น038นะครับ
ครับเป็นเพียงแนวทาง
แนวทางให้
286ก็จะเป็น386นะครับเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับผมของอาจารย์หม่อนสูตร3ตัวนะครับ
มีสิทธิ์หลุดแม่นว่าอาจารย์
นะครับผมก็อาจารย์แล้วก็ให้เป็นแนวทางให้ไปวิเคราะห์ดีๆเด้อครับผมก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
กับว่าแน่มานอนนะครับผม
แป้งงามเนาะ
นะครับผมก็ลองเอาไปลุ้นกับสลากกินแบ่งดูนะครับ3ตัวตรงของอาจารย์ม้วนนะครับ
ดองผมซื้อเกือบถึงกับวันที่หนึ่ง
วันนี้
เขาซื้อเขาไปหาซื้อไอ้03อยู่แล้วมันไม่4ไอ้3 303มันไอ้2เขาซื้อ2 2 2ไอ้อะไรวะ2 201มันออก2อะไรแล้ววันที่หนึ่งข้างหน้านั่น
201
201เออนี่
201 303
ครับไอ้ศูนย์เป็นหนึ่งนะพี่นะแต่ข้างหลังถูกหมดเลย
พิษไปแต้มเดียวมากันถึงเบิด
ครับนี่ถึงกับวันที่หนึ่งเกือบแล้วดองผมนี่
โอ้
นี่คือว่าเขาซื้อเอาตัวหางมันนี่แหละนี่หางเลขใส่3ตัวนั่นน่ะ
ครับ
แต่ขาดำมาถึงเนาะเกือบแล้วเขาว่าเกือบรอดแล้ว
รอดแล้ว
เกือบรอดแล้ว
งวดนี้มีเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อ
ผมก็จะหาซื้อที่กันนั่นแหละ
เลข3ตัวนี้เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับผมเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับผมข้างบนเน้นทางด้านการพนันนะครับเด้อ
ไม่ง่ายเด้อง่ายงมง่ายเด้อการพนันเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นเพียงแนวทางครับถ้าชอบก็ลงทุนถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ
เลื่อนได้
ไม่ใช่ว่าจะให้งมงาย
ครับไม่ได้งมงาย
เป็นแนวทาง
แนวทาง
ตัวเลขของอาจารย์ม้วนนะครับเป็นเลขสุดนะครับก็มันมีเข้ามีหลุดแต่ของอาจารย์ม้วนมันถูกตลอดนะครับ
ประสบความสำเร็จครับ
เชื่อถือก็เป็นแนวทางถ้าถูกหรือไม่ถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแนวทางนะครับการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยง
ครับ
100% นะครับถ้า
เม้นก็ว่าเกียร์ล้อเกียร์ล้อเกียร์ล้อ
นะครับผมฝาก FC ทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาหลอนนะครับผมสูตรหวยอาจารย์ม้วนนะครับ
น้ำหนัก
ไว้มันหันผมได้ข้อหัวแล้วมันหันได้ข้อหัวแล้ว
ก็กล้าไปกินใจไหม
มาใช่
ผมเคาะหัวแล้ว
โอ้ย
หัว
น้องแป้งเอาการอยู่เด้เขาบ่มีมานะเดี๋ยวไปอยู่ข้างหน้าสร้างเดี๋ยวเดินไปอยู่ข้างหน้าสร้างเวลามาเขาบ่อยู่
อ่า
โชคดีตลอดกาลนะครับเด้อครับผมไอ FC อยู่ดีมีทุกความครับ
เป็นของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่ครับ
64เนาะ
ครับผม64รอบสองครับผมของขวัญปีใหม่รอบสอง
ครับงวดก้อนอาจารย์ก็บอกว่าอยากให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ไปแล้ว
ครับ
0330 แต่งวดนี้ก็จัดให้แล้วหาหางนะครับผม
ครับผม
ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะ
เหมือนเดิม